มาแพ็คคู่เลย เอ้าศิทธิ์เจริญดูตำเบ้าแล้ว โอ้ตกหลุมแล้วล่ะ ขึ้นได้ไหมศิทธิ์เจริญขึ้นได้ไหม โอ้ขึ้นได้เฉย โอ้ วัยรุ่นพันล้าน แรงดีใช้ได้ครับ เนี่ย โอ้ลุยดีแท้คันนี้ เอาเอียงไปแล้วครับ โอ้ยไปได้เฉย โอ้ ครับผม วันนี้มาแพ็คคู่ครับ ใน วัยรุ่นพันล้าน เจอกับ ศิทธิ์เจริญการช่าง ศิทธิ์เจริญในบูโบคู่นะครับ คันนี้โบเดี่ยวหรือโบคู่เดี๋ยวไปดูก่อนแต่ฟังเหมือนเสียงเสียงเหมือนโบเดี่ยวนะ โบเดี่ยวจริงด้วย โบเดี่ยวจริงด้วยครับ โอ้มาล็อกใหญ่ ตากล้องจะถ่ายยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวครับ คันนี้มาจากบางน้ำเปรี้ยวนะครับ ของดีฉะเชิงเทรา อันนี้เจ้าถิ่นนะครับนี่ ศิทธิ์เจริญ คันนี้จะได้เปรียบตรงแท็ก แท็กเขาเป็นเป็น ข้อโซ่ห้าสิบสองข้อ อันนี้สี่สิบแปดข้อนะครับ แล้วก็ใบแท็ก ใบแท็กนี่น่าจะ เอามาลุยหล่มโดยเฉพาะอะ ครับเตรียมลุยเตรียมลุย อ่าเดินเครื่องแล้วครับผม ไป โอ้ลงไปนี่ก็ เอาการอยู่นี่ ว่าแต่ตากล้องจะถ่ายยังไงล่ะ เอา ลำที่สอง อันนี้เจ้าภาพเจ้าถิ่น ศิทธิ์เจริญ สองพันยี่สิบสองกับสองพันยี่สิบสามนะครับ อันนี้ ข้อโซ่สี่สิบแปดข้อ อันนี้จะจะสั้นเข้ามาหน่อย โอ้ลงไปก็น่าทิ่มเลยอ่ะ โอ้ลงไปก็หล่มแล้วอ่ะ นะศิทธิ์เจริญลงไปหล่มเลยอ่ะ ดูจำเบ้าไปแล้ว ไปเดี๋ยวพา เลาะไปทางโน้น เดี๋ยวเดี๋ยวมาดักทางนี้ โอ้ย้อนแสงครับ นี่ครับมาแพ็คคู่เลย แท็กยาวกับแท็กสั้นเนาะ คันไหนจะลุยดีกว่ากัน โอ้แต่ว่าวัยรุ่นนี่ไปไวมาก โอ้ ตากล้องตากล้องตกหลุม โอ้ มามาแพ็คคู่เลยครับ เอาลุยดีทั้งคู่ วัยรุ่นพันล้าน โบเดียว ศิทธิ์เจริญโบคู่ โอ้ลุยดีแท้คันนี้ เอาเอียงไปแล้วครับ โอ้ยไปได้เฉย โอ้ โอ้ไปได้เฉยเลยฮะ โอ้เอียงลงแล้ว ไปได้ไหม โอ้โห แน่นอน เอาพี่สิทธิ์เป๋แล้ว เป๋แล้วครับเป๋แล้วเป๋แล้ว มาแพ็คคู่เลย เอาสิเจริญดูตำเบ้าแล้ว โอ้ตกหลุมแล้วล่ะ ขึ้นได้ไหมสิเจริญขึ้นได้ไหม โอ้ขึ้นได้เฉย เดี๋ยวมาดูหลุมนี้หน่อย โอ้ วัยรุ่นพันล้าน แรงดีใช้ได้ครับ เนี่ย ขึ้นได้สบายมาก เอาสุดทั้งคู่ครับผม